ข่าวต่อไป PEA News ติดตามท่านผู้ว่าการไปที่เมืองพี่เมืองน้องของเรา สปป.ลาวนั่นเองค่ะ มีการพบปะระหว่างผู้บริหารระดับสูงของการไฟฟ้าทั้งสองประเทศ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
PEA ส่งผู้บริหารบินหลวงพระบาง จับมือการไฟฟ้าลาว สร้างความร่วมมือต่อเนื่อง เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA พร้อมผู้บริหาร และคณะทำงาน โครงการความร่วมมือระหว่าง PEA และการไฟฟ้าลาว หรือ อี ดี แอล เดินทางไปยังเมืองหลวงพระบาง สปป.ลาว เพื่อร่วมประชุมกับคณะทำงานของ อี ดี แอล ตามบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสารด้านวิชาการ และประสบการณ์ด้านกิจการไฟฟ้าระหว่างกัน รวมถึงการฝึกอบรมดูงาน ซึ่ง PEA ได้ให้การสนับสนุน อี ดี แอล มาอย่างต่อเนื่อง โดย เอ็ม โอ ยู ได้ระบุให้สลับกันเป็นเจ้าภาพจัดประชุมผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองหน่วยงาน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ อี ดี แอล รับเป็นเจ้าภาพจัดประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และหารือแนวทางความร่วมมือระหว่าง PEA และ อี ดี แอล ตาม เอ็ม โอ ยู ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไป